มีพนักงานอยู่ไหม
ถึงแล้ว
สบายดี
สวัสดีครับ
เช็คอินเป็นบ่
ครับ ว้าว
พาสปอร์ตใช่ไหม
ครับ
กุญแจอยู่บนห้องนะครับ ผมเปิดแอร์รอไว้แล้ว
อ๋อครับ อ๋อครับผม
ไปจะมาถึง
<laughs>
รองเท้า
โอเครองเท้าไว้
รองเท้าถอดไว้นี่เลยเหรอ
ใช่ครับเอาเอาเอาไว้ด้านนอกครับมีที่วางอยู่
อ๋อโอเค
และที่นี่ปิดไหมหรือว่า
อ่าปิดครับปิดตอนอ่า เที่ยงคืนแต่ว่าไม่ได้ล็อกนะครับแค่ปิดไว้เฉยๆใช่
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าเดี๋ยว
อ่าลูกกุญแจล็อกห้องอยู่ตรงนู้นครับ
อ๋อล็อกแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทางซ้ายก่อนมาแล้ว
ในกุญแจ
ล็อกด้านนอกนะ
ใช่ครับ
อืม
ขอบคุณครับ เห็นห้องแล้วง่วงเลยอ่ะ
ห้องสวยมาก
สวยอ่ะ
<laughs> ห้องสวยมาก
นะ
หนึ่งสองสามเตียงอ้าวนอนเตียงใครเตียงมัน
โอเค
โอเค ไหนดูห้องน้ำ
นี่ไงนอนกับแม่ไหมลูก
นี่ห้องน้ำนะทุกคน อนันตารีสอร์ท
โอ้
โอ้โอเคสวยอยู่ อืมเหมือนเลยเขาเปิดเขาเปิดแอร์ไว้รอด้วย
นี่ในห้อง เตียงนอนเราไม่นอนหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไม่นอนดีกว่านอนตรงนี้แหละ เออ
อ่าเป็นเตียงแยกสามเตียงนะทุกคนโอ้สวย สวยสวยสวย
สวยฉันไม่รู้จะวางของที่ไหนนะ พ่อยังไม่เอาเป้มาลงเลย
โอเคเคลียร์ของก่อนทุกคนแล้วค่อยไปหาอะไรกินเนาะ ครับ
ภูมิใจวัฒนธรรมมันดีงาม คงมีหัวยิ้มภาษามวนไทยทางสบายดีงามงามแอบเราเราภูมิใจ เมืองลาวของเราแผ่นดินลาวที่สมบูรณ์มีการนำ
หาเบียร์กินก่อนทุกคน อ่าเบียร์ขวดเท่าไหร่ครับ
ขวดใหญ่สามหมื่นห้าค่ะ
เอาเอา เบอร์แล้วเลยครับขวดใหญ่ขวดหนึ่ง น้ำเปล่าขวดเล็กขวดหนึ่ง เป็นเท่าไหร่ครับของผม
สี่หมื่นห้าค่ะ
ดีเลยครับสี่หมื่นห้าเนาะ
พักนำพา ภาษา
ขอหลอดอันหนึ่งครับ
อยู่ดีกินดี อยู่เมืองลาวเฮานี้ มีสามัคคีคมเย็นในน้ำมีป่า ในนามีข้าวอุดม น้ำใจผู้คน หลายล้นเหนือสิ่งใด เฮาเป็นคนลาว
ถ่ายลงถ่ายลง อ่าสวัสดีตอนเช้าทุกคน อืม
เขากลับกันแล้ว
อ่าที่หลวงพระบางนะตอนนี้ที่อันตะ หลวงพระบางนะครับ ตรงนี้ดีอย่างนะ ติด ตลาดเช้าเลยออกประตูมาปุ๊บเจอเลยทุกคน เออเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศตลาดเช้าหลวงพระบางนะครับ กี่องศาเอ่ยตอนนี้
สิบสององศา
สิบสององศาโอ้ my god โอ้
มีมังคุดด้วย
อืมเออเดินดูสวัสดีครับ
ไม่อยู่แค่ตรงนี้เองนะลูกน่าจะลงมา
สวัสดี ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้ พอนอนตรงนี้อีกวันหนึ่งไปไปดู กันก่อน
มีที่วิ่งบ้างไหมเนี่ย
อืม
ตอนเย็นเนี่ย
เออ อันนี้ก็น่ากินนะ
เปิด
เออ หอมเชียว
ข้าวจี่
อืม
วัน ข้าวจี่แน่เลย
อืม
อันนี้อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
อ๋อมันมีไส้อะไรบ้างนะ
อืม
อ๋อเผือกกับมัน
เดี๋ยวขากลับขากลับซื้อให้มิวสิกดีกว่า
อันนี้เป็น
ก็จีอ่า
แต่ว่าบ้านเรามันข้าวเหนียวเป็นเม็ด
ขากลับไงแล้วขากลับซื้อให้มิวสิกข้างบนเออชอบเลยแหละ
เดี๋ยวขากลับ จะได้ไม่ต้องหิ้วไป พ่อพักอยู่นี่เอง
<laughs> อืมก็ของย่างนะ อุ้ยไม้เบไม้เบลเลอร์เลยอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
อืมย่างทอด
อันนี้หมู
อืม อืมอืม
ชาย
ว้ายของของโปรดลูกชาย อืมลูกค้ากลับซื้อที่ตรงนี้ หมู
อ่า
เออ
จะชิ้นใหญ่แล้วอันนี้หมูหรือเนื้อไม่รู้
หมูกรอบ มันจะน่าจะหมูนะน่าจะหมูอย่างเดียวนะ ชีส
ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่
ไส้ย่างไส้ย่าง
อืม
หอมหอม
แม่ทางนี่แหละโทรว่ากลับผมก็อยากให้กลับขับเนี่ยเอาลงไปนำในยำ
กำลังทอดเลยทุกคนตอนนี้ อีกแล้ว น่ากินนะ <laughs> เรื่องของน่ากินอ่ะ อืม
สบายดี
สบายดี
ทานได้ปะ
<laughs> ตอนนี้เราจะ ขอเดินไปดูริมน้ำตรงนั้นนะน่าจะเป็นแม่น้ำโขงนะตรงนั้น บรรยากาศเช้าๆทุกคน โพนใส โพนใส
วัดโพนไซ
อืม ตรงนี้รถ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  อืม นี่เป็นอีกร้านนะทุกคน ข้ามไปดูฝั่งโน้นหน่อย อ๋ออ๋อเป็นทางลงร้านตรงนี้ครับอ๋อทางลงอยู่ด้านโน้น ลงไปข้างล่างเนาะ
ร้านกาแฟ
อืม อันนี้ก็เป็นร้าน
ทาง
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟเยอะเนี่ย
อืม แล้วมันก็ร้านอาหารเช้านู้น โอ้โหเรือกำลังมา
นั่งเรือไป
โอ้ตรงนู้นก็หมอกนะ เขาตรงนู้นอ่ะ
นั่งเรือ
เฮ้ยตรงนี้เราเคยลงมานะมามากิน โอนตินตรงนี้นะจำได้แต่มันไม่ใช่แบบนี้แล้วอ่ะ
มันกินอะไร
ตตรงนี้ก็ไม่มีมันเป็นทางทำทางลงลงไปได้
มันกินอะไร
ตอนที่มาไก่รัดไง ต้องโกะอ่ะ อืมเขาข้ามมาจากฝั่งนู้นนะทุกคน
แต่ร้านนี้อร่อยด้วย
คนเพียบเลยฮะเนี่ย ปาท่องโก๋เนี่ยอะไรไม่ติด ไปเดินกลับดูที่เดิมไหม เดี๋ยวดูไปทั่วตลาดเลย
อืม
ยังลีมูซีนอยู่เลยอะ ลีมูซีนเลย
โรงแรมอะไรเนี่ย
บรรยากาศ เช้าๆนะทุกคนนี่ตรงนี้จะเป็นตลาดมืดนะเมื่อคืนนี้ นี่หรือเปล่า
ร้านนี้เหมือนที่เรามานั่งป่ะ
ใช่ที่นั่งเขาดาวตอนนั้นแล้วเวทีอยู่เนี่ย
ใช่ป่ะวะ
ใช่
ที่เรามีแต่โทรศัพท์
เออ เราเดินเข้าไปนะครับนั่งตรงมุมนู้นพอดีมันมีสองคันเลย
อินดิโก้
ใช่
เจอของก่อน
<laughs> สี่รอบแล้ว สี่รอบแล้วเด้อ จะเอาให้ได้ใช่ไหมนี่ <laughs> เออเจอทุกที่เลย
Can you imagine?
ไปเดี๋ยวเราวกเข้านี่เราวกเข้าตลาด รอบนึงนะ
คืออะไรก็เริ่มกี่โมง
อืม
อาหารเช้าก็เริ่ม
เจ็ดโมงสิบเก้าแล้ว หนาวไหม
เย็นๆนะก็พอได้อยู่
เออ เออเออ
เหมือนอากาศเขาอุ่นเร็ว
กลางวันก็น่าจะร้อน ช่วงช่วงบ่ายก็ถอดเสื้อแล้วนี่ทางเข้าโรงแรมเราทุกคน นี่
อืม
ฝั่งนี้ติดตลาดมืดฝั่งนี้นู่นตลาดเช้าอยู่ฝั่งนู้น เราจะเดินไปหัวตลาดเช้านู้นเลยไหม
เออ
ไป เมื่อวานตรงนี้เขามีย่างหมูกระทะด้วยนะ ชิ้นตาดลาว เดินเล่นไปเรื่อยแล้วคนเดี๋ยวจะวกไปทางทางตลาดทางเข้าตลาดตรงนี้อีกทางหนึ่งที่เราโผล่มาจาก ที่พักมันจะเป็น กลางตลาดพอดีเลย
มันก็มีโซนนี้เนี่ย
นี่วิ่งโซนนี้วิ่งได้ เนี่ยคาเฟรน เรียบร้อยทุกคนเท่าไหร่วะเนี่ยห้าวันโอ้ยนี่มัน <laughs> ราคานี่นึกว่าราคาเช่ารถ
ราคาเบอร์
เออราคาเบอร์ อ่า ตลาดเช้าด้านนี้นะทุกคน
มาเลย เขาเห็ดพุ่งเจ้าตัวนั้นมาค่อยได้อันเจ้าไรค่อยสิบห้าพัน วันนี้ก็มี
อืม
มันลูกไอ้นั่นไหนนะ
ใช่เหรอ
มันลูกไอ้หอกไอ้นั่น
อืม
นี่เป็นเห็ด
โอ้คิวก็ยาวเลย
ตับไอ้น้ำ
อืม ชมพู่ โอ้ย
มันก็ยังมาแล้วพี่เสือ ป้องมาเฮาอีกขึ้นเหินไหมมาเฮาก็จะโดนตีมา
อันนี้ก็ลมควันไว้นะเราเอามาขาย แดดคนเดียวก็แดดเดียวอะไรนะ ใช่ไหม
ไม่อะไม่ทำไม
สดๆอ่ะ บอกเลยสดๆอืม
ของ ไหนป่า
อืม คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไปห้าสิบ
ผมว่าถึงเวลาก็ต้องมาเดินตลาดเช้ากันนะเนาะ
อืมทุกอย่าง
อืม
ซอง อืม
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 หมู
อืม ตัวมั้ง
หมูอะไรเนี่ย
หมูนา
เนี่ย
อืม
หมูป่าเหรอ
อืม
เอาอันนี้หนึ่งครับเท่าไหร่ครับ
ขึ้นราคาบุญ ถ้ามันนั่งตลาดเมื่อวานนี้ก็มื้อนี้
โล่ง
ดอกขนม
เออ
ที่ตังที่ตัง หมู่บ้านเขากับบ้านเราไม่เหมือนกัน
คนเยอะเฉียวแล้วเนี่ย อ่า ป่ะ ร้านนี้ก็น่าสนนะ อ่า จีนเลยอาหารจีนเลยเช้าจีนเลย อืม
ถ้าไม่น่ามันก่อน หอมเนี่ย หอมนี่มาห้าหลบ
หืม นี่อ่ะห้องนี้ป่ะ
เอาทางนี้ออกมาอืม
ไม่ไม่ใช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 ่จำได้ว่าสับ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 อยู่
เดินไปแล้ว
อันนี้อนันตะโฮเทลนี่ไง อ้าวไม่ใช่อีกเอาไม่ใช่กันเลยไป บอกว่าจะซื้อข้าวจี่เขาไหมเหรอ เออ อาหารเช้ามาแล้วเนี่ย
เออเออใช่ดีกว่านี่
เอาข้าวจี่ให้ลูกว่า มาไหนมามามา
ไหนอะ ไม้ละหมื่นกีบ อืมอืม
ผมกำลังร้อนๆเลย
อันนี้
我们还在走出去好走样子哈。
อ๋อปนกันเลย
对，这好，这边没有鬼。
เอา อันเท่าไหร่เนี่ยเนี่ย อ๋อจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมหนึ่งขีดเหมือนกัน อ่ะเอาสองอัน เอาไปชิม เท่าไหร่สามหมื่น อ่ะ
อืม
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เนี่ยเอา
<laughs> หอม
อ๋อ
อ่า
แม่ค้าเล็บสวยนะคะแม่
<laughs>
เอาหมูไหม
อยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมีอยู่ร้านหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
อ่ะยังจะ
เดี๋ยว
เดินตรงไป
อันนี้เนื้อ
เออ
ก็
อะไรนะ
เรียกกุ้งปูอะไร
ตัวเล็กไง อืม
แต่กุ้งเขาไม่เล็ก
อยากลองอันเนี้ย
ลงมาเพื่อใจหายละ เขาเนี่ยบอกเนาะ
อืม
ซื้อรถก็ซื้อรถ
เอาเนาะ
เอาอันไหน อันนี้เหรอ
เอานี้อันนี้อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ
อ่าเส้นละหมื่นจ้าข้าวเหนียว
<coughs> อันนี้คืออะไร
อันนี้หมูป่ะ
อ่าหมูจ้า
อ๋อ
นั่นเนื้อ
ลองอันนี้ก็หมูเหมือนกันอันนี้เนื้อเหรอครับ
อ่าเนื้อจ้า
เนื้อ เอาเนื้อ
โอ้เยอะเกินป่ะ
ข้าวเหนียวหรือเนาะ
หนังอืมลองหนัง
ของเป็นเนื้อ
เอานี้ชิ้นหนึ่งหมูชิ้นหนึ่ง
<coughs> เนื้อเอาไหม
เนื้อชิ้นหนึ่งอย่างละชิ้นเนาะ
เอาแบบไหนเดี๋ยวใส่ให้นะ
เดี๋ยวหั่น
อืม
ได้นู่นเอาไหม
เนี่ย
สามชั้น
เนี่ย เอาเอาอย่างละชิ้นครับเนี่ย
จ้ะ ถูกไหม
ทุบด้วย
ซุปด้วยครับ
ตัวนี้ตรงนี้
ถ้า
อันนี้
มันแข็ง
ครับ
มันไม่แข็งจ้ะ
ไม่แข็ง
ซุปแล้วก็นิ่ม <laughs>
จะนุ่มจ้ะ
อันนี้อันนี้หมูอะไร
หมูหมูสับทรงเครื่องจ้ะ
อ่า
เยอะๆ ตังจะได้ไม่เหี่ยว
เออแล้วคาเจียว ต่างหาก
เสร็จลูกชายแน่เลยดูแล้ว
เมนปี เรื่องไข่ของมันนะ
<laughs> อืม
มันสดกับไข่ค่ะ อาจะมะเขือดิบมะเขือมะเอ่อยอดไหว้เจ้า
ด้านนี้คืออะไร
อันนี้จะเป็นหมูเปรี้ยวจ้ะหมักกระเทียมไว้คืนนึง
อ๋อหมูเปรี้ยว อ๋อ เอาแค่นี้เนาะเอาแค่นี้ครับ
อ่ะทุ่งหนึ่งสิบ แค่นี้เนาะอ่าน้ำพริกอ่าข้าวเหนียวไม่เอา
ไม่เอาครับ
twenty thousand one
เอาข้าวเหนียวมาอันนึงสิ
ข้าวเหนียวไม่เอาเนาะ
เอาเหรอเอาเอา
ตีนดิบให้ได้
สองลูกกิน
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
อ่าตอนหนึ่งสาวอ่ะ
ให้เขากินอ๋ออันนั้นเป็นซี่โครงทอด
ใช่
อ่าเจ้าเนี่ยก็ต้องสิพันเรื่องอะไรเจ้า
แล้วก็สับสับสับ
ใช่ให้เรา
ก็พอดีหกหมื่นจ้า
ขายเบียร์ลาวกันแต่เช้า
อืมก็เห็นฝรั่งเดินถือ ป๋องนึงมั่งขวดนึงมั่งเดินแต่เช้าเลยอ่ะ
ที่ว่าถ้าเราซื้อตามร้านนี่ไม่ใช่ตลาดมืดเท่าไหร่
ใจเขาชิมเลยใช่ไหม
ไป ไปกลับที่พักแล้วทุกคนตอนนี้หิวเลย ไป